ทุกคนครับ Sian roadster ได้เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถเข้าไปทดลองขับได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับว่ามันต้องเข้าทางไหนเนาะต้องบอกก่อนว่าครับก่อนอื่นตัวนี้ไม่ใช่ตัว mod นะครับไม่ใช่รถ mod ไม่ใช่ผมไม่ได้ข้ามเวลาไปทำนะครับตัวนี้มันเป็นด่านนะครับที่เขาสร้างขึ้นมาบังคับให้เราเล่นแค่ Sian roadster นะครับผมโอเคเดี๋ยวจะเข้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมแต่คันนี้โคตรแรงโคตรดี เดี๋ยวเจอกันนะครับคันนี้ในไลน์ของพี่คิมพรประภานะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ มาก็ตามที่บอกไปเนาะอันนี้จะไม่โดนแบนนะครับผมตัวนี้เข้ามาที่ Creative Hub นะครับแล้วก็ The Horizon Super 7 นะครับตรงนี้เลยมันเป็นการ์ดที่เขาสร้างขึ้นมาไว้นะครับผมให้เราเข้าไปทดลองขับนะครับเข้าไปที่ Search นะครับตรงนี้นะครับแล้วกรอกโค้ดตามลงไปได้เลยครับแบบนี้ครับ 164 364 567 นะครับผมจากนั้นกด select เข้าไปเลยครับ confirm ครับแล้วมันจะขึ้นเป็นตัวนี้ขึ้นมาครับ แบบนี้เลยนะครับผมโอเคเข้าไปเลยนะครับโอเคครับเพียงเท่านี้ทุกคนก็จะได้ขับเข้ามาแล้วนะครับผมเข้ามาเล่นในนี้ได้เลยคือตัวนี้มันเป็น map free roam นะครับจะขับไปที่ไหนก็ได้จะไปถ่ายรูปที่ไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับอันนี้สำหรับทดลองขับเท่านั้นนะครับยังไม่ได้ขับจริงๆเนาะการที่เราจะได้รับรถตัวนี้แบบเต็มๆจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายคลิปนะครับว่ารับยังไงนะครับผม โอเคเนาะประมาณนี้นะครับเราขับไปได้เลยถ้าอยากให้จบด่านก็เข้าเส้นชัยตรงนี้ไปนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปบอกแล้วกันว่ามันรับรถยังไงนะครับเรามาดูวิธีรับรถกันนะครับมาดูที่ Festival Playlist นะครับในสัปดาห์หน้านะมันจะเป็น coming soon นะครับผมอันเนี้ยที่จริงมันจะได้จากแต้มตรงนี้แหละครับ อยู่ในนี้เนาะแต่ว่ามันจะอัปเดตพรุ่งนี้นะครับอัปเดตประมาณวันพฤหัสนะครับผมก็ทำให้ครบนะครับทั้งคาดว่าน่าจะทั้ง4ซีซั่นเลย1 2 3 4นะครับถึงได้แต้มรวมแล้วก็ปลดล็อกตัวนี้มานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับมันจะอยู่ในนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูเลยมันเป็นรูปในกลุ่มนะครับ นี่เลยครับผมก็คือถ้าทำแต้มรวมนะครับเนี่ยให้ได้ตามที่มันบอกเห็นไหม New to Forza ก็จะเป็นรถคันนี้นะครับที่มันจะ drop ให้เรานะครับผมโอเคเราจะได้เท่านี้นะครับเราก็เล่นให้ครบเนี่ย1 2 3 4นะครับซีซั่นไปเลยนะครับมันจะมี global gift ก็เล่นให้จบนะครับเดี๋ยวพวกทำ quest season นะครับผมจะสอนทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับก็รอติดตามเอานะครับผม1 2 3 4นะในพรุ่งนี้มันจะอัปเดตเป็นสัปดาห์แรกนะครับก็คือ summer นะครับที่จะเข้ามาใหม่นะครับผมคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วรอติดตามทำ quest ด้วยนะครับผมเพื่อรับรถ Sian roadster ของเรานะครับผมสวัสดีครับ